โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสชาวรุ่น Blox Fruits ทุกคนสู่ท่านกันด้วยนะครับพบกับพี่อีกแล้วนะครับวันนี้พี่จะพาทุกคนไปดู spoil ใหม่ล่าสุดของแอดมินรัฐไม่ใช่รัฐไพเลดดีไม่ใช่ Blox Fruits นะทุกคน <laughs> อย่าเอ้ยกูหลงแล้วคือกูสับสนนะตอนนี้ยังไม่รู้ว่า map ไหนอัปเดตคือมันมี map เยอะแยะมากมายอัปเดตแล้วกูจะทำคลิปได้ไงประเด็นคือไม่ใช่ไม่ใช่กูดิคือขอโทษขออภัยกับคำหยาบด้วยนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะลดลงด้วยนะครับผู้คนสำหรับคำหยาบนะเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปดู spoil ใหม่ล่าสุดของแอดมิน map Blox Fruits นะครับทุกคนที่เขากำลังจะใกล้จะอัปเดตเร็วๆนี้นะครับทุกคนใกล้จะอัปเดตเร็วๆนี้นะคือเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปดูนะว่าจะเป็นทางด้านอะไรนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปดูนะครับ มาครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ใน ทวิตเตอร์ของผู้อยู่เบื้องหลังของ map Blox Fruits นะทุกคนที่เขาได้ทำการ remodel เกาะใหม่หรือทำเกาะใหม่อะไรต่างๆนะทุกคนเอาง่ายๆผู้อยู่เบื้องหลังใน map Blox Fruits ละกันหรือ Developer ละกันDeveloper นั่นแหละ แต่เขาไม่รู้นะเขาเรียกว่าตัวเองว่า Developer หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนแต่เขาอยู่เบื้องหลัง map Blox Fruits นะในการทำงานของ map Blox Fruits นะก็จะเป็นทางด้านอันนี้เลยทุกคนเยอะกูหลงกดไปลงไปนะทุกคนอันนี้ครับทุยไม่ใช่นะครับทุกคน <laughs> ก็จะเป็นทางด้านอันนี้นะครับทุกคนเชี่ยจะเป็นทางด้านเกาะใหม่นะทุกคนว่ามันเป็นเกาะอะไรวะเกาะไอ้นั้นหรือเปล่าเห็นไหมพี่บอกแล้วครับทุกคนที่พี่ได้ spoil ไปนะทุกคนคือพี่เคยบอกไปตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่คลิปนู้นแล้วนะทุกคนก็คือว่าพี่รู้หมดทุกอย่างนะทุกคนคือพี่มีรูปมีอะไรหมดเกือบหมดทุกอย่างอ่ะ แล้วกูไม่ได้ทำคลิปแล้วประเด็นคือกูทำคลิปก่อนคนอื่นนะคนอื่นไม่ทำนะแล้วกูวิวน้อยพอมันวิวน้อยก็คือแบบโอ้กูไม่ทำดีกว่านะทุกคนคือแบบพี่รู้หมดนั่นแหละแต่พี่แบบไม่ได้ทำเฉยๆนะทุกคนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเหมือนพลาดโอกาสหรือเปล่าถึงมันจะเป็นโอกาสแต่มันก็แบบไอ้แค่วิวน้อยมันเป็นอะไรไม่รู้ช่วงนี้คือพี่ท้อพี่อะไรนะทุกคนมันวิวน้อยจัดนะทุกคนนี่ครับมาทุกคนมาโฟกัสที่spoil รูปอันนี้ละกันทุกคน ไม่ <laughs> อยากเข้าโหมดดราม่านะทุกคนนี่ครับทุกคนก็จะเป็นทางด้าน อันนี้เลยนะทุกคนก็จะเป็นเกาะใหม่ไม่รู้นะว่าเกาะอะไรนะทุกคนน่าจะเป็นทางด้านโลก3นั่นแหละครับทุกคนน่าจะเพิ่มเกาะใหม่มาหรือเป็นเกาะที่ช่วย อันนั้นหรือเปล่าเกาะอะไรนะไอ้ที่ช่วยโรบินหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะทุกคน แล้วก็อันนี้ทุกคน <laughs> ที่เขาได้ spoil ตั้งนานตั้งแต่ปีโอ้โห คือเกาะโฮเค้กนะทุกคน ถ้าอัปเดต20แล้วเขาทำแบบเป็นแบบนี้น่าจะแบบโอ้ไม่ต้องมีบ้านมีแต่แบบเป็นเกาะแบบนี้น่าจะดีนะทุกคนแล้วก็มีอันไหนบ้างวะที่เขาได้ทำการ spoil น่าจะหมดแล้วนะทุกคนน่าจะมีแค่อย่าง2อย่างอันเดียวนี่แหละครับทุกคนที่เขาได้ทำการ spoil ทางด้านเกาะใหม่นะทุกคนโอ้มีหลายอย่างเลยนะนี่เราลองอ่านนะทุกคนนี่มาในเดือนนี้เห็นไหมเขาได้ทำการบอกแล้วทุกคน บอกวันอัปเดตนะทุกคนเนี่ยมาในเดือนนี้แต่ไม่รู้ว่าวันไหนนะทุกคนเขาได้ทำการบอกวันอัปเดตแล้วไม่ใช่บอกวันอัปเดตบอกว่าเดือนไหนจะอัปเดตสรุปเป็นเดือนนี้นะทุกคนที่จะอัปเดตนะโอ้โหคือแบบเชี่ย โหคือแบบ รอคอยมาแบบโคตรนานนะทุกคนสุดท้ายก็จะได้อัปเดตแล้ว เชี่ยเกินปุยปุยเกินปุยเปล่า เอาแล้วนะครับทุกคนคลิปก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้คนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่นะสำหรับพี่ก็ขอตัวลาเท่านี้ละครับบ๊ายบาย